I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes.
สวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านนะครับผมพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฟุตบอลประจำวันที่ 11 มกราคมนะครับผม ก็จะเป็นบอล พอประมาณนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานตามสูตรนะครับผมสูตรเตี๋ยวนะครับผมก็คู่แรกที่ให้ไปก็คือรองแอสตันวิลล่านะครับ ก็แอสตันวิลล่าก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-0 นะครับผมส่วนทางด้านของ กัลโช่ เซเรียอาเนี่ยวางฟิออเรนติน่านะครับปรากฏว่าฟิออเรนติน่าบุกไปแพ้กับโตริโน่ถึง 4-0 นะครับผมส่วนคู่ที่ 3 นี่วางเอสปันยอนนะครับเอสปันยอนก็แพ้กับเอลเช่คาบ้านไป 1-2 นะครับผมส่วนทางด้านของ คู่ที่ 4 เนี่ยวางอาดาน่านะครับอาดาน่าก็ชนะเฟเนบาเช่ไป 1-2 นะครับผมก็เมื่อวานก็บอลนี้ค่อนข้างจะปวดร้าวนะครับผม ก็วันนี้เช่นเคยนะครับ4คู่ที่วิเคราะห์กันมานะครับผมก็ไปกันที่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับผมเซาแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผม ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเซาแฮมป์ตันนะครับชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับสวอนซี 1-1 ใน FA ครับนะครับผมส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ชนะ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็ชนะพอเวตไป 4-1 นะครับผม เซาแฮมป์ตันนี่กลายเป็นทีมที่แพ้ยากซะแล้วนะครับเพราะว่าชั่วโมงนี้ยึดสถิติไม่แพ้ใครมา 4 นัดซ้อนรวมทุกรายการนะครับผม จริงอยู่ที่ว่านัดล่าสุดจะต้องลงไปเตะในบอลถ้วยถึง 120 นาทีนะครับแต่ผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นแข้งสำรองซะเยอะนะครับซึ่งมันหมายความว่าการเปิดวันวันนี้ตั้งเป้าถึง 3 แต้มเต็มได้เลยนะครับผมในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ผู้มาเยือนนี่ผลงานดูเหมือนจะฟื้นกลับมาดูดีอีกครั้งนะครับด้วยการเข้าวินมา 2 นัดซ้อนนะครับรวมปีที่แล้วนะครับผม แต่จุดอ่อนก็ยังคงเป็นเกมนอกบ้านที่ยังเข็นไม่ขึ้นนะครับแพ้ให้เห็นซะส่วนใหญ่นะครับแม้วันนี้จะออกไปเยือนคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักแต่แก้จุดอ่อนไม่หายแบบนี้ยังไงก็เป็นงานที่หยาบคายเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยกับราคาที่เปิดมาให้เซาแฮมป์ตันต่อ 0.5 นี่ขอเลือกจิ้มบอลต่อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผลงานนี่ดูข่มกว่านิดนะครับมีโอกาสกินเต็มมากกว่านะครับ ฉะนั้นนี้ต่อเซาแฮมป์ตัน 0.5 นะครับผมน่าลุ้นอยู่นะครับตัดเต็มข้อนะครับผม ส่วนทางด้านของคู่ที่2นะครับซีเรียอานะครับกายาลี่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโบโลญญ่านะครับ ฟอร์มหลังสุดของกายาลี่นะครับชนะ1ชนะ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็ชนะซาปโดเรียไป 2-1 นะครับส่วนทางด้านของโบโลญญ่าเนี่ยชนะ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็ชนะซัสโซโลไป 3-0 นะครับผม ก็แม้ว่ากายาลี่นี่จะตกเป็นรองพอสมควรนะครับแต่กลายเป็นว่าการที่เกมขึ้นปีใหม่ปลดล็อกคว้าชัยมาได้ส่งผลให้ความมั่นใจเนี่ยกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งนะครับ จริงอยู่ว่าที่สภาพทีมนี่จะไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าการที่ลงเล่นในบ้านด้วยสภาพจิตใจที่ดีเยี่ยมอย่างนี้มีหวังเข้าวินต่อเนื่องได้เลยนะครับ ประกอบกับผู้มาเยือนอย่างโบโลญญาเนี่ยที่ล้างจากการลงสนามไปนานพอตัวนะครับ อย่างต่ำก็ล่วง2สัปดาห์นะครับ ซ้ำร้ายเนี่ยล่าสุดนี่มีตัวผู้เล่นติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็รับใช้ทีมชาติเกือบครึ่งค่อนทีมเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสภาพทีมนี่ไม่พร้อมลงสนามสุดๆนะครับผม ดังนั้นกับราคาที่เปิดให้โบโลญญาต่อปปกับสภาพทีมที่ไม่พร้อมลงสนามอย่างนี้อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ มั่นใจว่าเจ้าบ้านเองที่กลับมามีความมั่นอกมั่นใจอีกครั้งมีลุ้นกว่าเยอะนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ลองกายาลี่ดีต่อเนื่องนะครับ ลุย คู่ที่ 3 นะครับผมไปกันที่ลีกวันนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลินคอล์นซิตี้นะครับ ซันเดอร์แลนด์นะครับฟอร์มหลังสุดก็ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับวีคอมไป 3-3 นะครับ ส่วนทางด้านของลินคอล์นเนี่ย ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดก็ชนะออกฟอร์ดไป 2-0 นะครับผมซันเดอร์แลนด์นี่ก็พลาดท่าโดนตีเสมอช่วงทดเจ็บครึ่งหลังทำให้พลาดขึ้นไปรั้งจ่าฝูงลีกวันอย่างน่าเสียดายนะครับด้านลินคอล์นเนี่ย นัดล่าสุดนี้เอาชนะออกฟอร์ดที่ช่วยให้พวกเขาเนี่ยหลุดจากโซนตกชั้นนะครับ แต่ก็ยังต้องดิ้นรนอยู่รอดต่อไปอย่างหนักนะครับ นัดนี้ไปเยือนซันเดอร์แลนด์ที่ฟอร์มในบ้านที่เฉียบคมนะครับ เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ซันเดอร์แลนด์กลับมาคว้า 3 แต้มได้อีกครั้งนะครับ ฉะนั้นเกมนี้ต่อซันเดอร์แลนด์นอนฝันดีลุย ก็คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมเรดดิ้งนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฟูแล่มนะครับผม เรดดิ้งนี่ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้กับกิดเดิลมิสเตอร์ไป 1-2 นะครับใน FA ครับนะครับผม ส่วนทางด้านของฟูแล่มเนี่ย เสมอ 4 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับบริสตอลซิตี้ไป 0-0 นะครับในศึก FA ครับอีกเช่นกันนะครับผม เรดดิ้งนี่ฟอร์มย่ำแย่นะครับ แล้วก็กำลังดิ้นรนเพื่ออยู่รอดในแชมเปี้ยนชิพนะครับ ล่าสุดในบอลถ้วยไปแพ้ทีมนอกลีกอย่างกิดเดิลมิสเตอร์ไป 1-2 นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปนะครับ ส่วนทางด้านของฟูแล่มเนี่ย ใน FA ครับนี่หืดจับทีเดียวนะครับ กว่าจะชนะบริสตอลซิตี้ได้ที่ต้องสู้กันถึงช่วงเวลาต่อพิเศษนะครับ ต่อเวลาพิเศษนะครับ ช่วงหลังในลีกฟอร์มดู drop ลงไปเยอะนะครับ จนอันดับไหลลงมาอยู่ที่ 3 นะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ โอกาสที่จะกลับไปรั้งจ่าฝูงก็ยังมีนะครับ หากชนะ 2 เกมที่เหลือในมือนะครับ ด้วยคุณภาพการเล่นที่เหนือกว่าคาดว่านัดนี้ฟูแล่มน่าจะผ่านเรดดิ้งได้นะครับ ฉะนั้นเกมนี้ใส่ฟูแล่มบอกเลยว่ารวย ก็ 4 คู่ที่ไปวันนี้นะครับผมเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับ หรือว่ากดแอดไลน์มาที่ @lbs30 นะครับ หรือว่ากดคลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้นะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับ แล้วก็แจกทีเด็ด 1 ตัวทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยกันนะครับ ลุย